เป็นเรื่องราวของชาวต่างชาติเขาบอกว่า 5 ปีแล้วทำไมเรายังหลงรักชีวิตในไทยอยู่ เขาบอกว่าเมื่อประมาณสัปดาห์กว่าๆที่ผ่านมานะ เราก็กลับมาจากการเดินทางกลับไปเยี่ยมบ้านที่สหรัฐอเมริกา นานเกือบ 2 เดือนครึ่งเลยก็ได้พบเจอกับเพื่อนๆแล้วก็ครอบครัวใน 6 รัฐ ดื่มไวน์แล้วก็คราฟต์เบียร์ไปหลายแก้ว คราฟต์เบียร์นี่ก็เบากว่าเบียร์เยอะ ได้ซึมซับความสุขเล็กๆน้อยๆอย่างแอร์เย็นฉ่ำระบบทำความร้อน น้ำในห้องน้ำสาธารณะที่สะอาด แล้วก็ภาชนะที่ใส่อาหารที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม อันนี้คือเขาอวยประเทศเขาอยู่ ประมาณว่าอยู่ที่อเมริกาอะไรนี่มันสบายเหลือเกินนะ ซึมซับความสุขกินนั่นกินนี่กินไวน์ ความสุขของชาวอเมริกา แต่ทีนี้เดินทางกลับมาประเทศไทย หลังจากที่เดินทางเหน็ดเหนื่อยมากว่า 30 ชั่วโมงกลับมาถึงไทย คือเขามาอาศัยที่ไทยแล้ว ได้นอนบนเตียงที่คุ้นเคย แมวของเราเนี่ยก็ยอมรับเราเหมือนเดิมว่าเราเป็นทาสผู้ดูแลเขา และเราก็เริ่มคิดว่าช่วงเดือนต่อไปในไทยเราจะทำอะไรกันดี อยากหากิจกรรมทำ ถึงแม้เราจะภูมิใจว่าตัวเราเองนะสามารถสลับจากชีวิตแบบไทยๆไปเป็นชีวิตแบบอเมริกัน เสร็จแล้วก็กลับมาเป็นไทยได้ทุกเมื่อ หลังจากที่เดินทางกลับบ้านปีละครั้ง แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ามีความรู้สึกคิดถึงบ้านเกิดเกิดขึ้นทุกครั้งเลยที่กลับมาเชียงใหม่ เรากำลังทำสิ่งที่ถูกต้องอยู่ไหม ที่มาอยู่ไกลครึ่งโลกในไทยเนี่ย เราคิดถึงชีวิตเก่าในสหรัฐบ้างหรือเปล่า เขาก็ถามตัวเอง และกลายเป็นว่าเราก็ไม่ใช่คนเดียวที่สงสัยเกี่ยวกับการตัดสินใจนี้ เวลาที่ไปสหรัฐทุกครั้งนะ เพื่อนกับครอบครัวก็มักจะถามว่าเมื่อไรจะกลับ หมายถึงกลับไปที่อเมริกานะ เพราะว่าบ้านคุณก็อยู่ที่นี่ รอบนี้คำถามนั้นมันรู้สึกหนักหน่วงและต่อเนื่องมากขึ้นเรานะใกล้จะครบ 5 ปีแล้วที่อยู่ในไทย อันนี้คือรวมช่วงที่เตรียมตัวก่อนจะมาอยู่ไทยด้วย คือมันต้องมีการสร้างบ้านสร้างอะไรแบบนี้ เราก็ถามตัวเองเหมือนกันว่าควรจะอยู่ที่เชียงใหม่ต่อไหม ย้ายไปเมืองอื่นในไทยที่มีโอกาสมากกว่า อย่างเช่นกรุงเทพ หรือว่าไปที่อื่นเลย อย่างเช่นทะเลสาบ ในกัวเตมาลา หรือไม่ก็บาร์เซโลนาในสเปน ก็เอาไงกับชีวิตดี ไม่รู้จะยังไงสับสน คนมีตังค์นี่ดีจริงๆ เขาบอกว่าแต่สิ่งที่คนถามจริงๆก็คือไม่ใช่แค่ย้ายไปที่อื่น แต่คุณน่ะจะกลับบ้านเกิดจริงๆนะเมื่อไหร่ โดยเฉพาะคุณแม่และน้องสาว พวกเขาน่ะกดดันมากบอกว่าเรารู้สึกเหมือนกำลังสูญเสียลูกสาวและน้องสาวไป พูดถึงภรรยาของเขา ความรู้สึกก็ประมาณว่าเอ๊ะนี่เรากำลังพรากภรรยามาจากครอบครัวของเขาหรือเปล่าเนี่ย เพราะว่าครอบครัวภรรยาก็อยู่ที่อเมริกา ความรู้สึกแบบนี้เหมือนกับเวลาที่คนที่เราสนิทไปอยู่ที่ต่างประเทศนะเนาะ เมื่อไรจะกลับมาวะ คิดถึงนะ กลับมาเถอะ กลับมาอยู่บ้านเราประมาณนี้ เขาบอกว่านอกจากเรื่องรถติดสุดโหดและอากาศหนาวเย็น เราก็ยังคิดถึงสิ่งเล็กๆน้อยๆของสหรัฐอย่างเช่นโซฟานุ่มๆ การบริการร้านอาหารที่ดีห้องน้ำสะอาด มีทิชชู่ มีสบู่ครบ ของไทยไม่มีตรงไหน ทุกอย่างคุณภาพสูงสะอาดเอี่ยม เตาอบเครื่องล้างจานเครื่องซักผ้า ของเหล่านี้มันเป็นมาตรฐานในบ้านทุกหลัง ส่วนของไทยเราล่ะต้องมีกะละมังครับ กะละมังเดียวจบทุกปัญหาต้องเป็นกะละมังที่ใหญ่หน่อยด้วย เขาบอกว่าเรายอมรับเลยว่ามันมีเสียงเล็กๆในหัวถามว่า คุณจะอธิบายช่องว่าง 5 ปีได้อย่างไร เราน่ะไม่ได้หลีกเลี่ยงความรับผิดชอบแบบผู้ใหญ่ การไม่มีแผนระยะยาวแบบปกตินี่ก็ทำให้เรารู้สึกแปลกๆขึ้นมาเหมือนชีวิตมัน ไม่มีแนวทางนะ บางครั้งก็สงสัยว่าการตัดสินใจอยู่ที่ไทยเนี่ยมันถูกต้องไหม แล้วเขาก็บอกว่ามันมีสิ่งที่ไม่มีใครบอกเกี่ยวกับชีวิตชาวต่างชาติ เรานะมีปัญหาหลายอย่างเลยที่เราเจอตั้งแต่ย้ายมาอยู่ไทย ปัญหาแต่ละอย่างมันก็จะดูใหญ่กว่าความเป็นจริง อย่างเช่นบัตรเครดิตหายจากตู้ ATM ต้องหาคนดูแลสัตว์เลี้ยงช่วงที่ไปเที่ยว ล็อกประตูห้องไม่ได้ ปัญหาเล็กๆแต่ละอย่างนี้มันกลายเป็นเรื่องใหญ่ เพราะว่ากฎหมายและวัฒนธรรมมันต่างกัน ภาษาก็ไม่เหมือนกัน ทำให้เรื่องเล็กๆนี่กลายเป็นปัญหาใหญ่เสมอ ก็เหมือนเวลาอย่างเราก๊อกแตกอย่างเงี้ย ยากไหมปัญหานี้ เรียกช่างแถวบ้านก็ได้ซื้ออุปกรณ์แถวบ้านก็ได้ง่ายๆ แต่ถ้าเกิดไปก๊อกแตกในอเมริกาแบบนี้เราจะทำยังไง กลายเป็นปัญหาใหญ่เลยเหมือนเขานั่นแหละ ถ้าลืมต่อวีซ่าแล้วมันดันตรงกับวันหยุดที่สำนักงานปิดอีกนี่คือเรื่องที่คุณไม่มีทางเจอในประเทศตัวเอง คือประเทศเขาเหมือนสำนักงานอะไรแนวนี้ไม่ปิด แล้วเรื่องของการสร้างความสัมพันธ์ลึกซึ้งในประเทศไทยนี่มันก็ช่างยากจริงๆ คนไทยส่วนมากจะปิดตัวเอง ดูเหมือนเป็นมิตรแต่ว่าเข้าถึงจริงๆแล้วนั้นยาก เจอคนใหม่ได้แน่นอนในประเทศไทยนะ แต่สร้างมิตรภาพลึกๆและเจอคนที่มีเป้าหมายชีวิตเหมือนเรานี่มันยาก เพราะว่านักท่องเที่ยวที่ผ่านไปมาตลอดเวลาก็ไม่ได้เหมือนเรา และเรื่องการเดทมันก็ยากสำหรับเพื่อนที่โสดของเราเช่นกัน อันนี้คือปัญหาของเขา ดูเขาจะสับสนในชีวิตมากเลยตอนนี้ เขาบอกว่าเราคิดถึงชีวิตในสหรัฐอยากจะกลับไปทำงานตอน 9 โมงเช้าเลิก 5 โมงเย็น เพราะได้ยินว่ามันคือเรื่องปกติ แต่ในขณะเดียวกันก็คิดว่าถ้าเรากลับไปจริงๆแล้ว บ้านใหญ่รถหรูแต่ก็มีหนี้ สัปดาห์ลาหยุดหนึ่งก็ได้แค่2สัปดาห์ แล้วก็คิดว่าต้องนั่งออฟฟิศเดิมไปอีก 20 ปีแน่ๆเลย แต่ในฝั่งไทยเราก็มีเวลามีอิสระมากกว่า แม้ว่ารายได้น่ะจะน้อยกว่านะ แต่เราก็ได้ใช้ชีวิตในแบบที่เราอยากจะใช้ หลังจากนั้นเขาก็สงสัยว่าแบบไหนที่จะทำให้เรามีความสุขนะ มีเวลาว่างเยอะกำหนดตารางชีวิตตัวเองได้ หรือมีความมั่นคง มีรายได้ประจำ มีแผนการระยะยาว มีชื่อเสียงและสิ่งของ เราผสมทั้งสองแบบทำให้รู้สึกว่าถูกดึงไปทั้งสองฝั่งเพราะว่า มันก็มีสิ่งดีๆทั้งในสหรัฐแล้วก็ในไทยด้วย เพื่อนกับครอบครัวมักจะบอกว่าอยากจะทำแบบเราบ้างอย่างน้อยมันก็ดูเท่ดี ไม่มีตังค์แต่เท่การที่ตื่นมาแล้วก็ใช้ชีวิตแบบอิสระทุกวันอยากทำอะไรก็ทำ นี่เป็นสิ่งที่โชคดีมาก ตั้งแต่มาอยู่ไทยนี้เราไม่ติดหนี้สินมา5ปีแล้วไม่มีการผ่อนรถไม่ต้องมีเงินกู้บ้านค่าครองชีพที่นี่ก็ไม่ได้บ้าคลั่งเหมือนในอเมริกา ลดการบริโภคนิยมลงมากกว่าตอนที่อยู่สหรัฐเยอะมาก และเราก็สามารถเที่ยวได้ตามใจทั้งไปสหรัฐปีละครั้งหรือว่าไปกรุงเทพไปเกาะต่างๆขึ้นเหนือลงใต้ไปเชียงใหม่อันนี้ก็เป็นความรู้สึกอิสระที่ไม่เคยมีในสหรัฐเหมือนกัน และเขาก็สรุปว่าเราตัดสินใจถูกไหมเนี่ยที่อยู่มาอยู่ในไทย และนี่ก็เป็นเรื่องราวบทความของเขาครับเกี่ยวกับความสับสนแต่ก็มาอยู่ได้5ปีแล้วนะ บังเอิญอยู่ที่ไทยก็มีความสุขดีอยู่แล้วแต่ทีนี้พอกลับไปที่อเมริกาเจอ ครอบครัวถามไงก็เลยรู้สึก ย้อนไปถึงวันวาน มันก็เลยทำให้รู้สึกอ่อนไหวแต่ผมว่าที่จริงแล้วเขาน่าจะถามภรรยาเขานะว่า จะเอายังไงอยากจะกลับไปอยู่ไหนกันแน่ ถ้าอยู่ไทยมีอิสระมีความสุขแต่ก็คิดถึงบ้านตลอดเวลางั้นก็ต้องกลับบ้านน่าจะดีกว่า แต่พอกลับไปบ้านเป้าหมายที่อยากจะกลับจริงๆก็แค่อยากกลับไปหาครอบครัวแค่นั้น โอ้ดูจะเป็นเรื่องที่สับสนสำหรับเขาเหมือนกันนะ สามารถไปกลับได้ก็จริงอยู่แต่มันก็ไม่เหมือนกับการอยู่ร่วมกันกับครอบครัวจริงๆถ้าเป็นเพื่อนๆไปทำงานต่างประเทศแล้วก็ สมมติได้ตังค์เยอะเนี่ยจะอยู่ที่นั่นตลอดไหม แต่ก็มีครอบครัวที่รักอยู่ที่นี่เหมือนกัน บางทีสถานการณ์มันก็บังคับให้เราเลือกทางได้เองโดยที่ไม่ต้องปวดหัวเลย อาจจะเป็นเรื่องดีไหมก็ไม่รู้ก็ประมาณนี้ครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ